อ่ามื้อนี้มาเบิ่งบ่อใหม่ครับชุดใหม่ หลังจากเราแม่มันเราจับขายไปแล้วนะแม่จิ้งหรีด ก่อนจับขายเราได้ ให้มันฟักไข่มา มื้อนี้ก็หลังจากฟักไข่มาก็ห้ามื้อเข้ามื้อที่หก ไข่ก็เริ่มเบาะเป็นโตแล้ว หลังจากเห็นเป็นเบาะเป็นโตมีแหน่แล้วเราก็ ลงบ่อครับบ่อที่เราเตรียมไว้ ก็ลงบ่อ แล้วก็เตรียมอาหารไก่น้อยบดให้ละเอียดเอาไว้ให้นำ มีน้ำนำ นะครับสองฝั่ง เตรียมไว้เลย ก็มีแหน่นะครับจิ้งหรีดน้อย ก็บ่หลาย ก็พอเห็นไต่ แหน่ นะครับ มื้ออื่นเช้านี่สิหลายสิบ่หลาย ครับก็ ส่ำนี้นะครับเนาะ เทปหน้าจั่งว่ากัน